โอ๊ตสวัสดีกันด้วยนะทุกคน วันนี้อยู่กับผมเองครับ TooTEE KUNG วู้ฮู้ ฟุบ โอเค มาวันนี้เราก็มาอยู่กับกล่องนี้เลยนี่ The Gundam Base Limited RX 78 นะฮะ Painting Model อันนี้เป็นของ Limited <laughs> ของ Limited จากนี่เลย The Gundam Base นี่ ตอนนี้เป็นสเกล1:144 นะฮะ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ High Grade นะทุกคน ตัวนี้คือ Entry Grade นะฮะ ซื้อมาในราคานี่มีราคาบอกอยู่ นี่ของ Gundam Base โดยเฉพาะเลยนะ สำหรับตัวนี้สำหรับใครอยากหาซื้อนะฮะ ไปที่ สยามเซ็นเตอร์เลยจะมี Gundam Base Thailand อยู่ เดี๋ยวให้โอเปอเรเตอร์ขึ้นภาพครับ ขึ้นภาพ เนี่ยฮะ ไปที่นั่นนะฮะ มันจะมีพวกของ limited มากมาย แล้วก็อะไรกันดั้มนู่นนี่นั่นเยอะแยะเหมือนเดิม นี่ ซึ่ง วันนี้เรามาอยู่กับกล่องนี้ Entry Grade นะฮะ นี่ ข้างรอบกล่องก็จะมีแบบรูปร่างนะฮะ แล้วก็มีคนคนนี้นะฮะ คนสำคัญนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าเขาคือใครกันนะฮะ นี่ผมให้ดูรอบกล่องก่อน ลิขสิทธิ์แท้นะฮะ อุดหนุนของแท้กัน นี่คำตรงคำเตือนนี่ โอเค มา ซึ่งในกล่องนี้จะมีคู่มือและก็แผงโมเดล ซึ่งขออนุญาตไม่เปิดให้ดูแล้วกัน เพราะว่ามันจะเบลอ <laughs> นี่คือคู่มือของเขา ของ i78 ของ Entry Grade นะฮะ ซึ่งนี่เขาจะมีคนนี้ เซ็นเซอร์ต้องเซ็นเซอร์หน้าไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์กัน เอาเป็นว่าเมจินเขาคือเมจินคาวาวุจินะฮะ ซึ่งใครที่ดูพวกซีรีส์ของพวก Build Fighter มันจะมีคำคำนี้อยู่ฮะ คือเมจินคาวากุจินะฮะ ซึ่งบอกเลยว่า ทุกคนชอบที่อยากจะเป็นอย่างนั้น <laughs> เป็นตำแหน่งอะเรียกว่าเป็นตำแหน่งดีกว่า ใช่ใช่ นี่ก็คือจะมีแบบประวัติของเขานิดนึง ซึ่งโอเค ช่างมันมา ซึ่งเนี่ย นี่คือ อ่ะ มาดูหน้าแรกของคู่มือก็จะมีบอกว่ามีแผงอะไรบ้าง มีแผง A A A1 A2 A3 A4 กล่องนี้มีทั้งหมด 4 แผงเท่านั้นเองนะฮะ ต่อได้รวดเร็ว ก็จะมีคู่มือการประกอบนู่นนี่นั่น ปื๊ดเรื่อยๆว่าต่อหัวต่อตัวต่อแขนอะไร เนี่ยประกอบอย่างงู้นประกอบอย่างนี้ปึ๊บ มาด้านหลังครับพลิกมาด้านหลังก็จะมีติดลงติดโล่นู่นนี่นั่น สามารถเอามีวิธี custom เป็นยังไงทำสียังไงบังพ่น และเดี๋ยวมันจะรู้สึกว่าไม่แน่ใจว่ามันจะมีออกมาอีกไหมนะ มันจะมีพวกทั้งยูนิคอร์นและอะไรออกมาอย่างนี้อีกไหมนะจำไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่โอเคเอาเป็นว่าคู่มือมันแค่นี้แล้วกัน ซึ่งถ้าต่อมาจะเป็นตัวนี่ไง โฟกัสกล้องโฟกัส นี่คือเจ้า RX 78 Entry Grade ของเรานะฮะ โฟกัสมือไม่โฟกัสกล้องสุดยอด นี่ ฮัลโหลโฟกัสสิ <laughs> มีปัญหากล้องไม่โฟกัสอีกแล้ว นี่ เจ้า RX 78 นี่ขอ จุดขยับก็ง่ายๆฮะบิดซ้ายบิดขวาตรงนี้บิดได้ข้อมือหมุนได้นะแต่ตอนเนี้ยฝืดมากเพราะผมไม่ได้ขยับผมต่อเสร็จแล้วผมโชว์เลย อย่าขยับอย่าขยับไม่ขยับมากเพราะมันจะหลวมอ่ะ มีปืนให้มีขา กลางได้แค่นี้แค่นี้นะเพราะข้างล่างมันเป็นจอยถ้าสังเกตดีจะเป็นจอยเล็กๆอยู่ตรงนี้ มันจะเป็นจอยทุกคน กลางได้แค่นี้เตะหน้า ได้ฝากกับ ฝืดมากเพราะผมไม่ขยับ นี่เปิด ได้แค่นี้เพราะจะติดตัวเอวช่วงเอวตรงนี้นิดนึงนะฮะ ขางอพับ สุดๆนี่ สองข้างเหมือนกัน ข้อเท้านี่ขยับโคตรอิสระเลยทุกคน ขยับ โคตรโคตร โดยรวมถือว่าโอเคไม่แรง โล่เลอร์ถอดได้อะไรพวกนี้มือมีชุดเดียวมีคู่เดียวเท่านั้นคือมือกำ นั่นก็ไม่มีอะไรมากมันก็คือเนี่ยเป็นตัว คือตัวเนี้ยใครจะเอาไป custom ก็เอาไป custom ได้เลยเป็นสีของตัวเอง อย่างในรูปหน้ากล่องที่เขาเอาไป custom paint อย่างนี้ หรือใครจะตั้งโชว์สวยๆหน้ากล่อง มันอย่างนี้ก็ได้เพราะผมชอบอย่างนี้มากกว่า เอาเป็นว่ามันคือมันดูสวยอะแบบไม่ต้องไปทำ custom แล้วอะแบบแค่ตัวเฉยๆเนี่ยยืนจับท่านิดนึงสวยละ สำหรับผมนะแบบพื้นที่เป็นแบบตัวสีเรียบๆเงี้ยผมชอบ มันก็แล้วแต่ความชอบคนแล้วกันนะเนาะเอาเป็นว่านะ จะรีวิวอะไรล่ะ คลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรให้รีวิวมากเลย มันก็เป็นตัวเล็กๆตัวเนี้ย <laughs> ในกล่องก็ไม่มีอะไร ตัวนี้ใครยังไม่ได้ตัดเส้น ถามว่าไม่ตัดเส้นแล้วเป็นยังไง มันก็สวยอยู่แล้วอะจะให้ตัดเส้นทำไมอะ <laughs> จะเน้นร่องหรืออะไรก็แล้วแต่คนเลยแล้วกัน เอาเป็นว่า กันพามันคืออิสระแล้วกันนะ ใช้คำพูดในนั้นเลยแล้วกันว่ากันพาคืออิสระแล้วกัน นี่ นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการ โชว์ แบบ realistic แม่นๆให้ดู ขออนุญาตเอาอุปกรณ์ออกมาแป๊บหนึ่ง ใครบอกว่าการรีวิวเราไม่มีอุปกรณ์นะ เรามี อุปกรณ์น่ะ เอาออกมากันสดๆอย่างนี้แหละ ไม่ต้องอะไรกันแล้วล่ะ ปึ๊บ นี่ เดี๋ยวจัดท่านี่ เดี๋ยวให้โชว์ให้มันหมุนดูสวยๆครับ